สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CB1000R ครับรถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2019 นะฮะเลขไมล์เพียง 8,000 กิโลเมตรแท้ครับสภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ มาดูครับ
อันนี้ กับหนึ่งจุด อี เลยแหละ
โอเคมาได้ละ มา 8,104 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากป้าลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอรวนไมล์สวยใสเหมือนเดิมครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงนะฮะหัวโช้คสวยนะครับไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยครับแผงข้อบนเดิมสวยนะครับไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับฝาปิดรูน็อตครบแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมครับไม่มีรอยประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนลางนะฮะปลอกแฮนด์เดิมตุ้มใบแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์ถึงมือเบรกเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนลางนะฮะกุญแจชิปครบ2ดอกฝาครอบถังเดิมสวยโลโก้อยู่ครบน็อตเดิมทุกตัวฝาถังครับ ไม่มีรอยเลยครับและนี่ครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งตัวถังไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบรักยิ้มเลยครับเบาะนั่งเบาะซ้อนเป็นหนังเดิมนะฮะไม่มีขาดไม่มีรูครับไฟดิ้งด้านท้ายเดิมสวยไม่มีรอยด้านหน้าครับมา ถ้วยไม้เดิมสวยครับไม่มีรอยบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันกระบอกโช้คคู่หน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางหน้าหลังครับนี่ฮะเป็นยางติดรถมาเลยครับ 8,000 กิโลเมตรแท้ขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์นะฮะคาลิปเปอร์เดิมสวยไม่มีรอยครับแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมฮะแฟลลิ่งด้านขวาครับนี่ฮะ เป็นของเดิมนะครับไม่มีรอยบุบกระแทกเช่นเดียวกันฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข้งเครื่องเดิมสวยครับไม่มีรอยน็อตเดิมทุกตัวครับ พักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันเบรกหลังเนี่ยไม่คดไม่งอนะฮะคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลยครับ มาครับล้อหลังครับเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะจานเบรกด้านหลังดูเลยครับนี่ฮะต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับมาครับท้ายเดิมสวยครับ บางคน ไฟท้ายเดิมบางคนหลังเดิมครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีอุบัติเหตุครับใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้าย ท่อเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะฮะไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ฮะไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้าย สีเดิมครับน็อตเดิมทุกตัวฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาฮะ นี่ฮะต้องบอกว่าแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ เอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 29,000 บาทครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีกฟรีของเหลือใหม่ราคาก่อนส่งมอบถ้าคุณมองหา cb1000R คันนี้มาครับบอกเลยว่ารีบมาฮะสวยเดิมเหมือนใหม่แน่นอนครับรับแลกเทอมบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ